โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันกับ add-on ที่มีชื่อว่า Heavy Gauntlet นั่นเองนะครับ คนทำก็คือคนนี้นะ add-on นะครับที่เพิ่มอาวุธเข้ามาในเกมนั่นเองนะ ก็จะเป็นถุงมือยักษ์แบบนี้นะฮะ ก็นะครับสูตรครับก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ เราก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดก็กดเข้าไปนะ นี่นะครับ จากนั้นเราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดทั้งคู่เลยนะ ตัวของ RE แล้วก็ BE นะฮะ แล้วเราก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับ กดดูโฆษณาไปเลยนะ แล้วก็กด Learn More ไปนะครับ ก็ปิดเป็นเลยก็ได้นะครับ ตัวของเว็บไซต์นะฮะ ก็รอสักครู่นะฮะ รอเขาโหลดนะ โอเคครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กด continue ไปเลยนะ นี่นะครับ ก็ผมได้รอประมาณ 10 วินะฮะ ก็ถ้าใครได้รอ 15 หรือว่า 30 หรือว่า 60 ก็นั่นแหละครับนะ โอเค จากนั้นก็กด get Monopolar RE ไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็กด Open ตรงนี้เลยนะ ตัวนี้ด้วยนะครับ เขาก็จะให้เราเข้ามาที่ Media File นะฮะ ก็กดดาวน์โหลดไปให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 2 ไฟล์เลยนะครับ เขาก็ได้มาเป็น .mcaddon นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมต้องใช้ .mcaddon นะฮะ แต่ก็ถ้าใครมีเป็น .zip ต่อข้างหลังนะฮะ ก็ลบ .zip ออกนะ โอเคครับ เราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ถ้าเขาเป็น .mcaddon อยู่แล้วเนาะ โอเคครับ ในขั้นตอนของการสร้างโลกนะครับ ให้เรามาที่ behavior pack ตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงล่างสุดนะครับ ก็ add ตัวนี้ไปนะฮะ แล้วก็ resource pack ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ไปที่ available on แล้วก็เลื่อนลงล่างสุดนะ ก็ add ตัวของตัวนี้ไปนะ behavior นะครับ ให้มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ resource pack ก็ให้มีตัวนี้เหมือนกันนะ แล้วก็กดสร้างโลกได้เลยนะครับ โอเคครับ พอเข้าเกมมานะครับ ก็ลองเลื่อนลงล่างสุดดูนะฮะ ก็จะเจอตัวของถุงมือแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะใส่เป็นถุงมือเท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองนะ แล้วก็เหมือนเขาจะมีแอนิเมชันการต่อยของเขาด้วยนะฮะ โอเค ถ้ากดคลิกขวานะครับ ก็จะเป็นการพุ่งขึ้นไป แล้วก็ทุบพื้นนะฮะก็จะมีจอทรงจอสั่นด้วยนะ มาฮะ มาทดสอบกับโกเลมดีกว่าว่าจะแรงจริงหรือเปล่า โอเค อุ๊ย ลูกลาม่าออกมาไงเนี่ย ผมว่าก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ damage ก็โอเคฮะ แต่ความเท่คือแบบเท่จริงครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Heavy Gauntlet นะครับ ผมคิดว่าตัวถุงมือเนี่ยมันเท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีแอนิเมชันด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะ โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ